เดเต็ดบอสสวัสดีครับ มาดู Euro Analysis ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวันอังคารนะครับ ราคาพยายามที่จะเบรกขึ้นไปเหนือ นี่คือ Balancing Area นะครับ ที่เราเทรดอยู่ล่าสุด ปรากฏเมื่อวันอังคารก็คือวันนี้พยายามเบรกขึ้นไป แต่ปรากฏว่าขึ้นไปติด เอช วี เอ็น ของ Balancing ใหญ่ หลังจากนั้นนะครับ ช่วง Euro Session ของเมื่อวาน เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดของไทยนะครับ เราไม่ได้คุยกัน ปรากฏว่าเราเห็น seller กลับเข้ามา Active ที่ไหนที่ขอบบนนะครับ ก็คือแถวๆเนี้ยของ Balancing Area จากนั้นตลาด Reverse Back กลับลงไปด้านล่างนะครับ กลับลงไปเกือบถึง เอช วี เอ็น เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้อย่างที่เคยบอกไว้ เรามีข่าวสำคัญรออยู่นะครับ ของตลาด Financial Market ทั่วโลกนั่นก็คือ Fed Announcement หรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนถึง เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ปรากฏว่าหน้าตาตลาดดูเหมือนเป็น Fail Breakout Pattern โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วง Euro Session เราเห็น Seller กลับเข้ามา Active ที่ขอบบนของ Balancing Area นะครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่มี Fed Announcement ออกปุ๊บ ปรากฏว่า ยูโรนั้น Breakout ขึ้นไปเลยนะครับ เหนือ Balancing Area นี้ แล้วตอนนี้ตลาดก็ยังเทรดอยู่เหนือ Balancing Breakout นะครับ แต่ไงก็ตาม Balancing ที่เห็นนี้เป็นเพียงแค่ Balancing ย่อยเท่านั้น เรายังมี Balancing ใหญ่นะครับ รออยู่ซึ่งขอบบนของ Balancing ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูชาร์ต สามสิบ นาที เรามี Balancing ใหญ่นะครับ รออยู่ขอบบนอยู่ที่นี่ Initial Resistance Zone ของนี้เอง หนึ่งแปดเจ็ดสี่หก ถึง หนึ่งแปดแปดหนึ่งสอง นั่นคือ Target Upside นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นแล้วว่า Euro นั้น break Balancing Area เล็ก นั่นแปลว่าใน Short Term นะครับ Bias ก็น่าจะเป็น Bullish ส่วน Intermediate Bias ยังไงก็ตามยังติดอยู่ใน Balancing นี้ เพราะฉะนั้นยังเป็น Neutral ต่อไปนะครับ โอเค ไปดู Scenario กันโอเค Scenario ที่หนึ่ง ตราบใดก็ตาม ยูโรนั้นยังโฮอยู่เหนือ Area Breakout นะครับ ก็คือเหนือ Initial Support โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหนือ เอช วี เอ็น หนึ่งแปดสี่หนึ่งแปด โอกาสสูงมากในการที่ยูโรนั้นจะกลับขึ้นไปแล้ว break Pre-Market Resistance เพื่อขึ้นไป test Balancing Area High ที่ Initial Resistance Zone จากนั้นเราก็น่าจะเห็น Responsive Seller กลับเข้ามา Active นะครับ แถวแถว Initial Resistance Zone ตรงนั้นเป็น Good Trade Location ในการ short นี่คือ Scenario ที่หนึ่งนะครับ ส่วน Scenario ที่สอง หน้าตาดูเหมือน fail breakout pattern นะครับ เพราะวันแรกที่ตลาดนั้นเบรกเราเคยคุยไว้แล้วนะครับ วันแรกที่เบรกเราจะโน้ตเอาไว้ว่าเป็นเพียงแค่ความพยายามเท่านั้น จะเบรกหรือไม่ขึ้นอยู่กับวันนี้นะครับ ก็คือวันต่อไปนั่นเอง ว่าตลาดนั้นจะโฮอยู่เหนือ area breakout หรือเปล่า ถ้าตลาดนั้น back นะครับ กลับลงมาแล้วเบรกลงไปใต้ initial support จะเริ่มเป็น warning sign ของ buyer นะครับ เพราะโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะกลายเป็น fail breakout pattern แต่จะ confirm นะครับว่าเป็น fail breakout pattern ได้ค่อนข้างแน่ชัดเนี่ยจำเป็นต้องเห็นยูโรนั้นเบรกแล้วโฮอยู่ใต้ support zone หนึ่งแปดศูนย์สามห้า ถึง หนึ่งแปดศูนย์เก้าเก้า นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้น target downside step แรกก็คือ เอช วี เอ็น หนึ่งเจ็ดเก้าสี่หก นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Market Context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ